ถืออะไรมาเยอะแยะเนี่ย มือก็เล่นมือถืออีก ระวังเป็นนิ้วล็อกนะ นิ้วล็อกใครๆก็เป็นได้ เมื่อเป็นแล้วเราจะดูแลตัวเองยังไง ไปชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสาระดีๆเกี่ยวกับโรคนิ้วล็อคมาฝากกันนะคะ
ค่ะ นิ้วล็อกเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูการทำงานของนิ้วมือกันก่อนเลยค่ะ
การเคลื่อนไหวของนิ้วมือ เกิดจากการหดตัวของกล้ามเนื้อและเอ็นกล้ามเนื้อที่มาเกาะยังกระดูกนิ้วมือ เอ็นกล้ามเนื้อจะวางตัวตามแนวของกระดูกนิ้วมือ และถูกยึดด้วยเส้นเอ็นที่ข้อนิ้วมือ นิ้วล็อคจึงเกิดจากการหนาตัวของเส้นเอ็น หรือมีการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็น ทำให้เกิดการเสียดสีและติดขัดที่เส้นเอ็นยึดกระดูก จึงรู้สึกเจ็บ และเกิดการล็อกของนิ้วมือได้ค่ะ
ค่ะ ส่วนสาเหตุเกิดจากอะไรนั้น เราไปดูที่คลิปกันได้เลยค่ะ
สำหรับสาเหตุของการเกิดนิ้วล็อคนั้น เกิดจากการใช้งานในท่ากำมือและงอนิ้วมือแรงๆ ซ้ำๆ บ่อยๆ เช่นการหิ้วของ ทำงานบ้าน การใช้กรรไกรตัดของหรือตัดกิ่งไม้ การเล่นโทรศัพท์มือถือ หรือใช้คอมพิวเตอร์ติดต่อกันเป็นเวลานาน เป็นต้นค่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเป็นโรคนิ้วล็อค หนึ่ง มีอาการปวดบริเวณโคนนิ้ว และจะมีอาการปวดมากขึ้นเมื่อกดบริเวณดังกล่าว สอง ขณะงอหรือเหยียด จะมีอาการสะดุดจนรู้สึกได้ สาม นิ้วจะติดอยู่ในท่างอ ไม่สามารถที่จะเหยียดได้ จนต้องใช้มืออีกข้างหนึ่งง้างออก
ค่ะ หากท่านมีอาการดังกล่าว ควรรีบมาปรึกษานักกายภาพบำบัดนะคะ โดยการรักษาทางกายภาพบำบัดนั้น เราจะเน้นลดปวด ลดอักเสบ และเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อในมือ เช่น การแช่น้ำอุ่น พาราฟิน การกดนวด การออกกำลังกาย การรักษาด้วยเครื่องอัลตราซาวด์เพื่อลดการอักเสบ หรือการใช้เครื่องเลเซอร์ค่ะ
การรักษาโรคนิ้วล็อกนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการออกกำลังกาย ซึ่งจะช่วยทำให้โครงสร้างที่มีอาการยึดหรือรั้ง มีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้น เพิ่มองศาการเคลื่อนไหวมากขึ้น เพิ่มการไหลเวียนเลือด และที่สำคัญช่วยเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อในมือค่ะ วันนี้เรามีการออกกำลังกายง่ายๆมาฝากกันนะคะ
หงายมือและเหยียดแขนไปด้านหน้า ใช้มืออีกข้างจับบริเวณโคนนิ้วที่มีปัญหา ออกแรงดึงยืด ค้างไว้ สิบ วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่ากำลูกบอล ใช้ลูกบอลขนาดเท่ากำมือ วางลูกบอลไว้กลางฝ่ามือ ออกแรงกำลูกบอลค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า แล้วคลายมือออก ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าหนีบลูกบอล วางลูกบอลไว้กลางฝ่ามือ ออกแรงหนีบบอลค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า แล้วคลายมือออก ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อโดยใช้หนังยาง ใช้หนังยางคลองนิ้วที่มีอาการล็อค ออกแรงเหยียดนิ้วทั้งสามนิ้วออก ต้านกับหนังยาง ค้างไว้นับ หนึ่งถึงห้า จากนั้นคลายออก ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าโอเค ออกแรงนิ้วที่ล็อค มาแตะที่นิ้วโป้ง คล้ายท่าโอเค ทำซ้ำ สิบ ครั้ง เพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อนิ้วมือ และเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อ
ใครที่มีอาการนิ้วล็อก อย่าลืมออกกำลังกาย และหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้เกิดอาการนิ้วล็อกกันนะคะ
ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ